I dare you to fix me. I'm crossing the line again.
วิดีโออยู่ ตอนนี้แม่จะต้มผักรวมมิตรนะคะ ก็แม่จะใส่หมูสามชั้นลงไปชิ้นหนึ่งให้เป็นรสชาติที่อร่อยนะคะ เราก็จะมีแครอทมันฝรั่งที่คุณแม่ขูดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขูดเปลือกออก แล้วคุณแม่ก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วที่นี่ก็จะมีพวกถั่วนะคะ ที่นางถ่ายให้ดูค่ะ นี่ถั่วที่สวน แม่ล้างแล้วก็สะอาดแล้วก็เอาลงไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่คุณแม่ทำนี่อะไรแม่วะนี่อะไรแม่วะ
Les fèves.
เฮ้ย
Les haricots.
อาริโกนี่อาริโก
C'est ça, des haricots. Pas des fèves, des haricots. C'est ça que mon boss me dit, des haricots.
นี่ลงไปแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่
Ouais.
เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเติมน้ำแล้วเอาไปต้มค่ะ
Ah, là, faut mettre de l'eau.
อ่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำ
L'eau, c'est tout.
เอ้ยแม่ก็ตั้งเตาเลยค่ะ
Non.
นี่ค่ะ เตรียมตั้งเตา ปิดฝา โอริเย นี่ค่ะ ดีกระติก เปิดไฟกระแสไฟเรียบร้อยค่ะ แล้วก็คุณแม่ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ต้ม แล้วเวลามาทานนะคะ กับน้ำพริก หรือทานกับอะไรก็จะอร่อยได้รสชาติที่พอดีเลยค่ะ แล้วผักก็จะหวานกรอบนะ เพราะว่าผักมันสดๆจากสวนเราเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ที่คุณแม่ทำประจำนะคะ แกทำสูตรนี้เลยค่ะ ต้มผักของคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะ ก็สุกเรียบร้อยนะคะ พร้อมรับประทานกับน้ำพริกแจ่วซุปลาบสารพัดได้เลยค่ะ บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยสูตร ต้มผักรวมมิตรของแม่ย่านะคะ ก็คือซุปใส่หมูนั่นเองค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ สุกแล้ว นางก็ต้มไข่เค็มนะที่นางทำเอง นางทำไว้เป็นกระปุกเลยนะ นี่กระปุกไข่เค็มนาง นางทำตลอดค่ะทำตลอดนะคะ หมดไม่ได้หมดก็ทำใหม่ เดี๋ยวนางก็ จะนะคะ ข้าวก็สุกแล้ว นี่ ซุปก็เสร็จแล้ว ถั่วนะคะ ใครชอบซุปก็ต้มอย่างนี้แล้วเอามาซุปได้เลยค่ะ เดี๋ยวนางจะแกงเห็ดแล้วก็จะซุปเห็ดนะคะ วันนี้ลาบนะคะ ก็คือก้อยเห็ดซุปเห็ด จิ้นกับผักนี่อร่อยอร่อยกันเลยจ้า
เข้าสวนนะคะ เก็บเครื่องหอม ผักโขมฝรั่ง หลากหลายพริก ไปปรุงรสไปทำซุปก้อยเห็ด ส่วนแม่ย่าก็จะพูดคุยกับนางและทำเมนูของแม่ย่าต่ออีกนะ ไปชมความน่ารักของแม่ย่าและนางทำอาหารอะไรบ้าง
เราไปเก็บ
มีเมนูอะไรบ้าง
ผัก
ไปดูกันและติดตามกันเลยนะคะขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์ให้ค่ะ
แมงลักแล้วก็ พริกกันค่ะ นางก็จะเอาใบผักหอมนี่ด้วยนะคะ เพราะว่านางจะจะซุปค่ะ ซุปเห็ดนะคะ จะซุปเห็ดก้อยเห็ดกินกับผักอร่อยอร่อยนี่ค่ะ ผักหอมกำลังจะโตค่ะนะคะกำลังจะโตแมงลักนี่ยิ่งอ่าพวกเนี้ยยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ นี่นางจะไปกินสดๆกับ อันนี้เอาไว้ให้มันแก่จะได้เอาเมล็ดทำพันธุ์ต่อ พวกนี้นางจะเด็ดค่ะ เด็ดให้มันแตกนะคะ ไม่แตกนี่กินกับซุปเห็ด ลาบเห็ด นี่ค่ะ เด็ดตลอด ยิ่งเด็ดยิ่งแตก
นางจะพาทำอาหารเสร็จแล้วจะมาเก็บอีกนะคะ มาดูว่านางจะพาเก็บบักแตงเล็กแตงหอด้วยค่ะ
หอมหัวแดงเนี่ยเป็นหอมหัวแดงใหญ่นะคะ ไม่ใช่หอมหัวแดงพันเล็กเหมือนบ้านเรานะ มันก็จะเป็นหัวหัวหัวใหญ่ขึ้นนะคะ หัวเดียวหัวเดียวเลย นี่พริกค่ะ เก็บตลอด กินตลอดค่ะ ไม่ต้องซื้อ นี่ แค่นี้ก็เผ็ดหูฉี่แล้ว แล้วก็ไปปล่อยเป็นลูกโดดด้วย ตัววันตัวคืน แตง อันนี้ฟักทองนะคะ ที่นาง ตะไคร้ค่ะ อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้เนี่ยเวลาต้มไก่ต้มยำนะคะ นางชอบเอาใบมันเนี่ยค่ะ ไปม้วนม้วนม้วนใส่มันจะหอมมาก แต่ถ้าลำมันเนี่ยเราไปตำนะคะตำเกี่ยวบองค่ะ หั่นหั่นหั่นแล้วก็แกงคั่วค่ะ จะอร่อย แกงคั่วเนี่ยจะเอาหัวมันนะคะ แกงคั่ว หรือทำอ่าปลาร้าบอง เอาหัวมันไปหั่นหั่นใส่ แต่ถ้าพวกต้มยำพวก ต้มแกงส้มปลาแกงต้มไก่อย่างเงี้ย นางจะชอบเอาใบมันค่ะ ไปม้วนๆใส่มันจะหอมอีกแบบหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ฟักทองนางเอาหญ้ามันค่ะ อันนี้เบี้ยแมงลักนะคะ มันถี่มาก นางก็ ไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้เนาะ ถ้ามีเพื่อนอยู่ใกล้เนี่ย จะถอนให้ไปปลูกฟรีเลย นี่นางก็ต้อง คอยถอนนะคะ คอยถอนออกเพื่อให้มัน ให้มันห่างนะคะ ให้มันห่าง มันถี่มาก แต่นางถอนน่ะ นางก็ไปใส่แกงเห็ดนะคะ ไปใส่แกงแล้วก็จะก้อย ไปจ้ะ ไปทำกันเลยจ้ะ เดี๋ยวเก็บผักโขมฝรั่งนะคะ เอาออกจากสวนเลยถอนเลยค่ะ ถอนเลย เอาไปแกงใส่นะคะ เอาไปแกงใส่เห็ดค่ะ ถอนออกเลย ถอนออกจากสวน นี่ค่ะ ผักโขมฝรั่งอวบๆเอาไปแกงใส่เห็ดค่ะ นี่ เป็นผักเลยนะคะ เก็บไปแกงใส่เห็ดเป็นผักเลย นี่ค่ะ นี่ผักโขมฝรั่ง กำลังเริ่ม ออกดอกอ่อนๆค่ะ ไปแกงใส่ผักจ้ะ แกงใส่เห็ด ดูอันนี้ผักลืมผัวนะคะ ผักลืมผัวก็ขึ้นเยอะค่ะ ถอนออกประจำนะคะ กินมั่งไม่กินมั่ง นี่ค่ะ ผักลืมผัว โอ้ย ผักหอมบัง นี่ค่ะ ผักลืมสามีค่ะ ผักลืมสามี นี่ค่ะ แม่ย่าทอดมะเขือเทศน้ำมันเนยอีกแล้วค่ะมะเขือเทศอ่อน แม่ย่าจะอร่อยมากแซ่บ เตะบงมังชิ <laughs> เฮ้ย
C'est là, très bon manger.
เฮ้ย นี่
Ça m'a vert.
เตรียมรับประทาน
La place d'être rouge, sont verts.
เฮ้ย ย่าบอกอร่อยมาก เตรบงมังชิไทยแลนด์ปากเลอร่อยมาก
Ouais, ah, la barre.
เฮ้ย เฮ้ยเบียงปากเลไทยแลนด์ละแม่ <laughs> ตัวปากเลไทยแลนด์เบียง แม่ย่าบอกอร่อยมาก
Là,
ค่ะ
ça m'a vert.
เฮ้ย อร่อยมาก แต่นางก็จะล้างผักนะคะเตรียมแกง เห็ด
Ça m'a vert.
แม่ย่าทำเสร็จนางก็จะ แกงเห็ดแกงเสร็จแล้วนางก็จะมาซุปมาก้อยนะคะก้อยเห็ดมันจะได้เผ็ดเผ็ดอร่อยอร่อย อร่อยมาก อันนี้ต้มเสร็จแล้วว้าว อร่อยมาก
Maman, là.
นางเอาเห็ดที่เก็บมานะคะดอกสี
Ouais,
ขาวให้
c'est pas trop pépé, celle-là.
ให้แม่ย่าทอดน้ำมันเนยกินด้วยนะคะเห็นไหมเห็ดมีเห็ดด้วย
Elle dit que c'est tout trop pépé, ça.
แม่ย่าจะชอบมาก
C'est trop pépé, ça. Là, elle n'est pas cuite, là.
นี่
Ben,
นี่
bon.
อุ้ยตูดมังชีเบียง ไปแล้
Eh, tu de l'eau dans la sauce.
ว ก็มีเห็ดหวานนะคะนี่ค่ะ
Oh!
เห็ดปวกหวาน เห็ดขาวดอกหวานนะคะทอดน้ำมันเนยนิดหน่อยนะสุกมั่งไม่สุกมั่งแม่ย่าทอดแบบแป๊บเดียว แล้วก็มะเขือเทศอ่อนค่ะนี่แม่ย่าเดี๋ยวแม่ย่าก็ไปทานเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่า นี่ก็เป็นขั้นตอนซุป นะคะหรือว่าก้อยค่ะก้อยเห็ดนะคะก้อยเห็ด มืดหน่อยนะ พริกค่ะ แล้วแต่ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อย เผ็ดมากก็ใช้มาก นี่ค่ะ โขกเลยค่ะ โขกพริกพอหยาบๆนะคะกระเทียมแล้วเราก็มาตัก แกงเห็ดใส่เลยจ้าเพื่อซุปเลยจ้ะ ผักทุกอย่างเอามา ก้อยหมดเลยนะ อืม ตอนนี้ทั้งผักทั้งเห็ดนะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาเตรียมก้อยเตรียมซุปเลยค่ะ ตอนนางแกงนางก็ปรุงรสพอดีแล้วนะคะ ใครชอบปลาร้าน้ำปลาชูรสก็ใส่ไปค่ะ แต่นางจะเติมหอมเยอะก็เลยปรุงรสเพิ่มใหม่นะคะ ปรุงรสซุปหอมสมุนไพรลงไป ใส่น้ำปลาลงไป เดี๋ยวค่อยชิม เสร็จแล้วก็ใส่มะนาวลงไปเลย แล้วก็ใส่หอมลงไปทุกเลยค่ะ แล้วก็ค่อยซั่วคนให้เข้ากันนะคะ ทั้งหอมสะระแหน่ไอหอมอะไรบ้านเรา สารพัดหอมค่ะ ที่คุณชอบนะคะ ใส่ไปให้หมดเลย หอมแดง หอมหัวใหญ่ แล้วก็หอมป้อม หอมป้อม แล้วก็ใบหัวหอมนะคะ ใส่ไปเลย เสร็จแล้วเราก็ซั่วคนให้เข้ากันเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ ไม่แดงนะคะ เพราะว่าไม่มีพริกป่นนะคะ ถ้าใส่พริกป่นก็จะแดงสวย แต่อันนี้ทำแบบสูตรพริกสด ก้อยอร่อยอร่อยแซ่บนางชอบแบบนี้ค่ะ เมนูก้อยเห็ดเสร็จแล้วค่ะ ซุปเห็ดหรือก้อยเห็ดนะคะ เสร็จแล้ว บอกเลยว่ารสชาติอร่อยมาก ชอบรสไหนก็ปรุงเอานะคะ ผักพร้อมเสิร์ฟค่ะ แล้วก็มีไข่เค็มด้วย ทำเองทุกอย่างนะ ไข่เค็มนางก็ทำเอง ผักข้าว ไป เราเตรียมไปรับประทานกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าอันนี้เราจะให้ดูบักแตงน้อยนะคะ นี่ค่ะ แตงน้อยค่ะ แตงน้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ เป็นลูกดกมาก เจ็บกินทุกวัน แต่เขาก็ออกดอกออกลูกอ่อนๆมาทุกวันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกของเขานะ เดี๋ยวเด้อ นี่ ลูกของเขาคือบักแตงน้อยนะคะ
บักแตงน้อย ดกค่ะพี่น้อง ดกมากนะคะ ดกมากแหวกดูก็จะเห็นลูกของเขานะคะแต่ต้องแหวกดูนะนี่ค่ะเขียวๆอยู่เนี่ยเห็นไหมคะ ดกเลยเออ ดูดิ ขยายออกมาลูกเล็กลูกน้อยเต็มกิ่งก้านสาขาดูค่ะ เออ คุ้มค่าจริงๆค่ะ ไม่พอนะคะ บักเขือยาวค่ะ บักเขือยาวก็ออกลูกดกทุกต้นนะพี่น้อง ดกทุกต้นค่ะกำลังออกลูกนะคะ เขือยาวค่ะ เขือยาวนาง คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ กำลังเริ่มออกดอก คุณนะบักขี้เคียก็ดก เต็มไปหมดเลย แม่ย่าเด็ดกินทุกวัน อืม นี่ บักแตงค่ะบักแตง เก็บบักแตงน้อยไปกิน นางจะไปกินแล้ว บักแตงน้อย อาจจะถูกมอง นี่ค่ะ ว้าว อันนี้ยังไม่เก็บเอาไว้ก่อน ดกนะ เดี๋ยวเอาไว้ให้มันแก่ ให้มันแก่แล้วก็ เอาไว้ทำพันธุ์ ที่เอาไม่หมด ดังแกไปกินละ ว้าว สวยงาม ผักกำลังโตวันโตคืนค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกเด็ดทุกวันค่ะยอดโหระพา กินกับก๋วยเตี๋ยวหรือไม่ก๋วยเตี๋ยวก็ช่าง นางจะไปกินกับแหนมค่ะกับแตง แตงลูกใหญ่ก็เจ็บไปแล้วแล้วก็ แตงลูกเล็กพริกอ่อนนะคะพริกอ่อนนางก็เจ็บแล้ว นะคะแค่นี้พอค่ะผักนางเยอะแล้ว ดูพริกค่ะพริกเอาไปกินกับแหนม วันนี้เตียนไหมคะแม่ย่าตัดหญ้าค่ะขยันตัดหญ้าค่ะนี่ ตัดหญ้าเตียนมากเลย
ไปค่ะ ไปกิน แหนมพิซซ่า สารพัดอาหารไข่คงไข่เค็มวันนี้ไปเลยจ้า
มาค่ะ แตงน้อยแตงใหญ่พริกผัก ต่างๆปนกันอยู่นี่แหละค่ะโหระพงโหระพา กินไปจะหมดแล้วนะคะอาหารหลายอย่างค่ะ อร่อยมากข้าวหมดชามแล้ว แหนมหมดไปเกินครึ่งละนี่ค่ะอร่อยมา กินกันค่ะ ไข่เค็มหมดไปลูกแล้ว นี่ ลูกที่สอง เมนูโปรดข้าวคลุกไข่เค็มอร่อยอร่อยมันดีค่ะ แล้วก็กินแหนมกับผักค่ะ นี่แซ่บแล้วค่ะ แจ่วหอมป้อมนะคะแจ่วหอมป้อมหอมหอมอร่อยอร่อย ไก่อบสมุนไพรอีกแล้วค่ะพี่น้องเหลืองอร่าม
พาไปไหนเนาะซอยไหนต่อซอยไหนเนาะ
ไก่อบสมุนไพร แหนมหมูนะคะแหนมหมู
หลงทิศอีกแล้วค่ะพี่น้อง
กินกับผัก
ไม่รู้ไหนไม่เคยมาสักที
นี่ค่ะทั้งผักทั้งแตงเล็กทั้งหัว
รู้แต่ว่า ไปมองมา
หอม ผักกาดหินนะโหระพา
เห็นแต่บ้าน
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ไข่เค็มก็มานะ
แต่บ้านคนทำสวน ผู้หญิงปีกุลนะคะปีกุลปีจอ
นี่ ไข่เค็มก็มา ไข่เค็มก็มา
ปีจอเนี่ยจริงๆแล้ว จริงๆแล้วหากคนที่ บุญนะคะวาสนามีจะได้สามีที่ดี